วันที่ 5 ธันวาคม 2563 เวลา 10:30 น.นายสมพงษ์ ฟุ้งทวีวงศ์ นายอำเภอพบพระ บูรณาการร่วมกับนายพรชิต ทาสา ผู้ใหญ่บ้านอำเภอพบพระ หมู่ที่ 2 ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ภาคและหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สภาเด็กและเยาวชน ตำบลพบพระ ชาวบ้านนักเรียนจิตอาสาพระราชทาน ร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านพบพระกลาง หมู่ที่ 2 ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก
แล้วก็ของบริภาคของเรานะครับ เกี่ยวข้าว นะครับแล้วก็เกี่ยวเรือก็มาเกี่ยวข้าวกันนะครับ พอมาเกี่ยวข้าวให้เม็ดข้าวมานะครับ พอเกี่ยวข้าวจากเม็ดข้าวแล้วนะครับก็จะจำหน่าย
วันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม 2563 เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา นายภานุวัฒน์ ประจบดี รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพบพระ พร้อมด้วยนางกิติวราวิริยารองปลัดเทศบาล และนางสาวนภัสสร เบญมาศ รักษาการผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพบพระ ด้วยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลพบพระ ได้ดำเนินการจัดโครงการจัดเวทีประชาคม การสอบถามปัญหาความต้องการหรือการประชาพิจารณ์แผนชุมชนประจำปีงบประมาณ 2564 ร่วมกับหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 เขตเทศบาลตำบลพบพระ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชุมชนท้องถิ่น มีกระบวนการในการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการตัดสินใจและแก้ไขปัญหา ซึ่งเป็นการเสริมสร้างโอกาสในการพัฒนาของตนเองของชุมชน ให้ชุมชนมีการพัฒนาทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม และคุณภาพชีวิต ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในด้านต่างๆ และด้านการบริหารจัดการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ การประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อเป็นการจัดเก็บข้อมูลของชุมชน ที่ในชุมชนต้องการใช้ในการวางแผนเพื่อการพัฒนาของเทศบาลตำบลพบพระ และเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนระดับครัวเรือนและชุมชน หรือกำหนดเป็นแนวทางในการพัฒนาตามความต้องการของชุมชนต่อไป
ไปสำรวจแล้วมันจะได้ทิ้ง ที่มันเป็นสบตัวแทนจากสบภาคครับได้มาพบปะหมู่ผู้หลวงผู้หลวงทุกคนนะครับซึ่ง ผมจะนำเรียนกันว่ากระดาษที่ท่านเขียนในแต่ละ ปีดีกว่าแต่ละครั้งที่กันได้แจกไปมีข้อมูลของท่านนะครับวันนี้เลยเราได้ประสานงานทำงานแบบบูรณาการร่วมกันครับกับมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
สาระน่ารู้เกี่ยวกับกฎหมายสามัญประจำบ้าน บทความให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทภารกิจของกระทรวงยุติธรรมและความรู้ด้านกฎหมายที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน วันนี้เสนอตอนกองทุนยุติธรรม การดำเนินคดีทางกฎหมายและการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยล้วนแล้วแต่มีภาระทางการเงินที่ต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งสิ้น หากเป็นผู้มีฐานะก็สามารถ ต่อสู้ปกป้องสิทธิของตนเองได้เต็มที่ แต่สำหรับคนยากจน คนยากไร้จำนวนมากที่ไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอที่จะต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมให้แก่ตนเอง หลายคนติดคุกฟรี หลายคนเป็นหนี้เป็นสินจำนวนมาก ซึ่งนี่คือความไม่เป็นธรรมรูปแบบหนึ่ง กองทุนยุติธรรมจึงจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรม พ.ศ. 2558 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ถือเป็นกองทุนที่ให้ความช่วยเหลือด้านการเงิน หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมศาล ค่าจ้างทนายความและการประกันตัวชั่วคราว ตลอดจนการให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกแห่ง หรือโทร 1111 กด 77 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง